เด็กน้อยเล่นหน้าห้อง ไอ้อ้วน อ้วน อ้วน กินแล้วดูดิดูดิดูดิ ดูสิ โอ้ยกินแล้วก็นอนเฝ้าถ้วย นอนเฝ้าถ้วยอาหารเลยนะมึง นอนเฝ้าถ้วยอาหารเลยนะอ้วนนะ อ้วนมึงอ้วนมากเลยลูก แล้วมึงไปไหนไหวไหมเนี่ย ฮะ ไปไหนไหวไหมเนี่ยลูก ร้อนไหมอ่ะไปเล่นน้ำสงกรานต์กับเขาไหม ไปไหม ไปเล่นน้ำสงกรานต์กับพ่อออสมึงไปเร็วไปเล่นน้ำเลยไปเล่นน้ำเปล่าไปไหม ดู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  หางก็กุดหางก็กุด หางก็กุดนี่มันนี่นี่ หางเขากุด เขากัดมันมีน้องแต่มันหน่อยๆเขากัดมันก็เลยแบบหางกุด ตาออดก็เลยเอามาเลี้ยงไว้มานี่มานี่มานี่เลยอย่าไปอย่าไปมามาออกมาออกมา หน้าห้องตาออด
โน่นโน่นไปดิ
โอ้ยตายตาย
ไปดิเร็วๆ เขาบอกว่าอย่า
เล่นสงกรานต์กัน
เขาบอก
มันเป็นแยกน้อยๆไงตรงเนี้ยมันเป็นแยกน้อยๆไง
เขาอยากเปียก
แยกไอ้หน้าห้องแล้วมันจะเป็นแยกน้อยๆออกไปถนนซอยสายน้ำเย็นถนนสายน้ำเย็น อันนี้มันเป็นซอยสายน้ำเย็นหนึ่ง วันนี้เป็นบ้านของเด็กหน่อยมื้อนี่เป็นบ้านของผู้ใหญ่แต่ว่าพวกฝรั่งก็ออกเล่นกันจังแล้วเด้ข้างนอกพุ่นน่ะ ยายบนมากก็เปียกแล้วล่ะ เนี่ยเห็นว่ามันก็เล่นกัน
น้องกินกับน้องขอน
เอาผ้ามาให้ตาออดแล้วตัดให้ ก็เลยย่างมา ว่าจะมาหาพระเตอร์ไปเห็นเล่าแล้วเราไปช่างไหนบ่ บ้านลงมา ขึ้นไปนอนหรือบ้านมากับว่าจาก จะไปทางไหนบ่
เข้าใจ หลังสงกรานต์ค่อยคุยกันอุ้ย ใครผ่านมาฉีดให้หมดเลย
บางนี่หน้าตาบางนี่หน้าตาคือลูกแขก
เพื่อนเด็กพม่าด้วยบอกด้วยใครผ่านมาฉีดให้หมดเลย
ฮะ ตอด ตอด
ไม่รู้เล่นนี่เล่นเลยเลย ไม่วันนี้จ่ายไม่ได้ถ้าไม่ป้องกันตัวเองก็ฉีดเลยนะลูกนะฉีดเลย
ใช่ไม่ป้องกันตัวเองฉีดเลย
นั่นแหละถูกต้อง
<laughs> ซอยอื่นไม่แต่ฝรั่งซอยนี่มาแต่เด็กน้อยพม่าคักบ่พี่น้องเอ้ย จบจบจบ
ไม่มีการจ่ายเพราะว่าเขาไม่ป้องกัน
นั่นมันเถียงกันละเด้อ
ก็เหมือนหนูทำร้ายเขาอะ
วันนี้วันสงกรานต์นะวันสงกรานต์นะครับสงกรานต์นะครับ
นั่นแหละมีตังค์จ่ายอะก็จ่ายเลย
<laughs>
จะแตกก็มี
<laughs> แล้วตอดอ่ะ ขอเงินยายบนไปซื้ออันแป้งซื้อหยังมาให้เด็กน้อยเล่นน้ำแล้วพุ่น โอ้ยยายบนก็ตามัวตาฟางพี่น้อง
เราคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
โอ้ยไปชนตาอาด
ใครอยู่คนเดียวนี่เด็กใครตัวนี้แหละตัวนี้ตัวนี้แหละตัวนี้เด็กใครเนี่ยตัวนี้เด็กใครนะครับ
โอ้ตายแล้วพ่ออาดบัดนี้เออ เด็กน้อย เด็กน้อยเอาน้ำหดไหลส้นไหลต่ำกัน
ก็อาบน้ำสิลูกอาบน้ำมาน้ำอาบเลยเอาล้างไข่ล้างไข่ก่อนล้างไข่ก่อนแล้วล้างไข่ก่อน อาบแบบนี้
นี่แต่เด็กน้อยแตกยออยู่เฮ็ดจะยายบนสิกลับบ้านได้พี่น้องเฮ็ดจะได้สิกลับห้องได้บ้าน
เด็กหมดเลยนะครับเด็กหมดเลยมันก็สนุกกันนะครับเปิดการให้เขาเล่นนะครับเพราะว่าสงกรานต์เราแก่เราไม่อยากเล่นครับให้เด็กเขาเล่น ให้เด็กเขาเล่นนะครับดูแต่ละคนนะแต่พรุ่งนี้หนักกว่านี้นะครับพรุ่งนี้หนักกว่านี้วันนี้เป็นวัน ที่วันนี้ แค่จิ๊บๆนะครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มครับแต่พรุ่งนี้นะครับหนักกว่านี้นะครับผม ระวังรถระวังรถระวังรถ
คือว่าเอาแป้งอัน ฮะ
เวลารถมาดูรถด้วยนะ
ตาออด ตาออด ตาออดเจ้าเปียงบ่เอาอันดินสอเจ้าบ่เอาเป็นดินสอสีสอพองสีน่ะมาขยำให้มันน่ะ
บ่มีอยู่เซเว่นเอาเหลือเท่านี้
เอาแม่น่ะจะไปซื้อในเซเว่นเนาะเอามาขยำใส่
แบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่นนะลูกนะแบ่งกัน้เล่นนะ
ขันนี่มันบ่เป็นโอ ยจังซี่มันก็เล่นมันก็บ่ติดเด้ล่ะ
เด็กน้อยก็สนุกสนานกันนะครับผม
มันบ่ติดหมู่เนี่ยมันต้องดินสอพองหมู่สีแดงสีเขียวน่ะน่ะ
โอ้ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
วันนี้มันบ่ติดแล้วมันต้องใส่ดินสอพอง มันบ่มีขายติล้อเนี่ย บ่อนข่อยย่างมาน่ะน้ำร้านที่เขาขายปืนเขาขายอันนั้นน่ะมีเด้ <laughs>
แล้วบางอันนี่ ว่าไปหัวอะไรยังไง
นะ
มันค่อยหัวไปหัวได้ยังติดตายแต่บางนั้น
มาเลือกเขาเลือกนั่นบ่
เออ
อ๋อหน้าตาดีเด้ล่ะ ผู้ไม่มีสิทธิ์เลือกเอาคือวางซั่นอ๋อไอ้นั่นมันเบิดนั่นน่ะไอ้อันแดงมันเบิดน่ะ
วางกัน
เออดำมันเบิดน่ะ บักนี่ละก็จำมันได้อยู่ เออดำไปดำมันเลย <laughs>
ดูชะตากรรมเราจะของต้องติดต้องเป็นทหารไปได้มาแล้วมันจะไปไปได้มาแล้วจะไปแดง
เออ จะไปแดง
ห้องบอกเขาสวยอย่าง
หน้าตาดีเด้ตอนนั้นฟันหล่อ
ข้าง หน่อย เด็กน้อยอย่างนั้น
มันบ่ติดดอกสัวมันต้องใส่ดินสอพองเจ้าก็ไปหาซื้อแป้งนั่นนี่มาให้มันสิไปติดอีหยัง
เขาไว้มันติดซื้อไม่เล่นไปรถ
มันบ่ติดนั่นแหล้ว มันบ่ติดหน้ากันเด้นั่น
ว้าโน่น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 ไปแล้วไปแล้วโน่น ชุดจะมาเล่นท่ากันยังชุดก็ไปท่าเขาสิเออ
<laughs>
ก็ตาคนที่ขับรถเดินมาน่ะหนูโบกก่อนโบกก่อนอย่างนี้
มันว่ามันบ่มีถังมันบ่มีถัง
เอาฝากไป โบกก่อนค่ะโบกก่อนนะคะขอจอดก่อนค่ะจอดก่อนค่ะพูดอย่างนี้นะไม่ต้องไปฝาก
พญเตอร์ก็โทรหาจะไปอยู่ใส่ผู้เสียงแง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 งอยู่บ้านปะลิ้นวะ คิดว่า แสดงว่าพญเตอร์อยู่บ้านปะลิ้น โทรหาอยู่แงงแงงอยู่นี่ แต่ว่า เสียงพญเตอร์โทรมาแต่บ้านปะลิ้น
เออ
เมาแล้ว
ไปซื้อเบียร์ครับ แต่ผมมีเงินสดแล้วผมมีแต่เงินในบัญชี
เอา
Thank you โอ้ยพอแล้วหนูพอแล้วอย่าใส่เยอะใส่ใช้ทีละนิดเออพอแล้ว พอแล้ว
เอาโค้กขวดน้อยมาให้น้ำเจ้าขวดหน่อยเด้อจะไปซื้อใส่บ้านปะกุลบ่
อ้าว
ตอด
คนอื่นโน่น
อด จะไปซื้อบ้านปะกุลบ่เอาขวดน้อยๆมาให้น้ำเนี่ยโคกโคกโคก
คือเบาเบียร์
บ้าเขาไปกินเบียร์เนาะ โคกขวดน้อย15 บาทนะ เปิดเพลงให้มันซะ <laughs> มาบ้านตาออดพี่น้อง เอาผ้ามาตัดแล้วก็กลับบ้านดอก5 โมง4-5 โมงแล้วตอนนี้ ว่าจะมาหาพญเตอร์บ่พอแล้วดอกเอาเขาเปิดเพลงแล้วมันถึงเข้าโทรศัพท์สำนั่นล่ะพี่น้อง เด็กน้อยเล่นกันอย่างม่วนเอาโลด